ให้สังเกตดูว่า เวลาจิตของเรามันจะลืม เวลาจิตของเราจะหลุดเนี่ย พยายามสังเกตตรงนั้น ที่มันจะหลุดไปเนี่ยหลุดจากพุทโธไปหรือหลุดจาก สัมมาระหังไปหรือหลุดจากพองหนอพองยุบเนี่ย จิตเราจะรู้ว่ามันหลุด แล้วดึงมาเองการดึงมาเองนั้น มันไม่เข้มแข็ง ต้องตัดสินใจเปลี่ยนลมหายใจใหม่ พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติท่านทรงประทานให้ ดูสิ่งที่เกิดดับใกล้ตัวเราที่สุดก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เรียกตามภาษาบาลีว่าอานาปานสติกรรมฐาน เราให้เราทำตัวเหมือนเป็นยาม เฝ้าบริษัท ดูคนเข้าคนออก พยายาม มีสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้คำบริกรรมตัวเองให้ชัดเจน เรียกว่าการนั่งสมาธิ จุดมุ่งหมายก็คือให้เราทำจิตเราให้สงบ ความสงบของจิตมันมีพลังที่สำคัญมาก เมื่อจิตเข้าไปสู่กระบวนการของความสงบอย่างละเอียดแล้ว โลภโกรธหลงมันจะถูกทำลายล้างไป โดยอัตโนมัติ เมื่อจิตเข้าไปสู่ความสงบแล้ว ความเมตตาก็จะเกิดขึ้นที่จิต โดยอัตโนมัติ เมื่อจิตเราสงบแล้ว เหตุผลที่เกิดดับภายนอกภายในทั้งหมด จิตก็จะรู้เท่าทันหมด เมื่อจิตสงบแล้วจิตจะมีพลังมีกำลัง ในการปล่อยวาง ในการละในการตัด ในการสละออก ดังนั้นเรานักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเราจึงต้องหาทางทำจิตใจของเราให้สงบ ความสงบใจเป็นการเปิดประตูเข้าไปสู่ ความรู้แจ้งเห็นจริง ความสงบใจเป็นต้นเหตุให้เกิดวิปัสสนาธรรม เมื่อจิตของเราเข้าไปสู่ วิปัสสนาธรรมแล้ว จิตก็จะเข้าใจถึงพิธีการที่ จะทำคลื่นหรือจะทำระบบของจิตยังไง ที่จะนำจิตเราออกจากกองทุกข์ได้ มันจะทำมันโดยอัตโนมัติ เหมือนเราทานข้าว ทานไปเรื่อยๆมันก็อิ่มเอง ถ้าทานหยุดทานหยุดก็อิ่มช้า ปฏิบัตินี้ลำบากมาก ถ้าทำหยุดทำหยุดทำนิดเดียวก็หยุดทำนิดเดียวขี้เกียจก็เลิก ต่อไปมันก็จะขี้เกียจให้เราเลิกตลอด ถ้าง่วงเราก็เลิก ต่อไปนั่งไปมันง่วงให้เราเลิก ถ้าเราไม่เลิกมันก็สู้ไม่ได้ เพราะจิตเรามันถอยแต่แรกแล้ว ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อจึง ต้องนั่ง กำกับให้อดทนแบบนี้ ให้ต่อสู้แบบนี้ แล้วตั้งแต่จัดคอร์สกรรมฐานมา เป็นเวลานานมาก ชุดนี้เป็นชุดที่ตั้งสมาธิ ตั้งกายให้นิ่งได้เยอะมาก มีน้อยคนมาก ที่ยังตั้งไม่ได้ เวลานี้ลูกแหม่มก็ลูกบีก็นั่งตั้งได้แล้ว เวลานี้คุณเล้งก็ตั้งได้ เพราะฉะนั้น คุณคิงเขาอัดวิดีโอหนูต้องนั่งให้นิ่ง นั่งให้นิ่งให้เขาอัดวิดีโอ ไม่เจ็บดอกลูกหลวงปู่ก็นั่งเหมือนหนูนี่แหละ ทีนี้การปฏิบัติธรรม คือการที่เราจะนำจิตเราเข้าไปสู่ความสงบ มันเป็นมรรคผลสูงสุดในพระพุทธศาสนา บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหมด เมื่อจิตเราสงบเขามีอานิสงส์กับเราด้วย ขณะถูกกำลังลงโทษอยู่ ความสงบของลูกหลานเหลนบรรพบุรุษ เขายังต้องหยุดลงโทษเลย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม จึงมีอานุภาพสูง พระพุทธศาสนาของเรานั้น สอนให้เราพ้นทุกข์ที่จิต บำเพ็ญบารมีที่จิต ออกจากทุกข์ที่จิต ตัดภพชาติออกที่จิต หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิดจากจิตเพราะฉะนั้นจิตนี้เองที่พวกเราทุกคน จะต้องย้อนมาฝึกอย่างจริงจัง พวกโยมต้อง ฝึกสติให้ดี ฝึกจิตให้ดี ก่อนที่เราจะหมดโอกาสฝึก ก่อนที่เราจะ หมดเวลาประพฤติปฏิบัติเราจะต้องตั้งใจอย่างจริงจัง เราจะต้องตั้งใจอย่างเข้มแข็ง เราจะต้องตั้งใจอย่างหนักแน่น จุดมุ่งหมายใหญ่3ข้อ ข้อที่1นั่งตั้งกายให้ตรงไม่ก้ม ข้อที่2ควบคุมพฤติกรรมของจิตให้รู้ลมหายใจเข้าออกตลอดเวลา ให้รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่ตลอดเวลา เวลานี้เรากำลังต่อสู้กับพญามาร2ตัว ตัวหนึ่งก็ตัวเจ็บ ตัวสองก็ตัวง่วง ตัวง่วงนั้นได้ตัวฟุ้งซ่านเข้ามาร่วมด้วย การที่เราจะชนะมันได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากมาก โดยเหตุนี้เราจะต้องต่อสู้ หลวงพ่อถึงตัดสินใจสละเวลามาอยู่กับพวกลูก หลวงพ่อขอ3 วัน ให้ตั้งจิตจริงๆ ถ้าเราไม่ ปฏิบัติตนให้เข้มแข็ง ปฏิบัติตนให้แข็งแกร่ง ปฏิบัติตนให้แน่วแน่ คนที่จะพลาดโอกาสก็คือเราเอง การทำงานอย่างอื่นจะยากแค่ไหน ก็ไม่ยากเท่ากับการฝึกจิตให้เป็นสมาธิ การฝึกจิตให้เป็นสมาธินั้นลำบากจริงๆ โยมลองสังเกตดู มันลำบากจริงๆ การนั่งสมาธิให้ใช้สติอย่างเข้มแข็ง ควบคุมจิตให้รู้ ควบคุมสติให้รู้ลมหายใจเข้าออก ควบคุมจิตให้ควบคุมกายเราให้นิ่ง ให้กายนิ่ง คุมกายให้นิ่ง แต่หายใจสบายๆ เมื่อคุมกายนิ่งแล้วคุมให้นิ่งแล้วสติมันจะเริ่มอยู่ตัว เบื้องต้นก็ลำบากหน่อย เบื้องต่อมามันก็อยู่ของมันเรื่อยๆ หลวงพ่อไม่ได้หลับตาหลวงพ่อจะดูลูกทุกคนนั่ง ใครเผลอสติ ใครนั่งสับประโงก หลวงพ่อก็จะบอก ถ้าหลวงพ่อบอกเป็นกลางๆว่า ตั้งกายให้นิ่ง เราก็ดูสติของเราดูจิตของเราว่า เราตั้งกายนิ่งไหม ถ้าเราตั้งกายนิ่งแล้วนั่นแหละ คือ ข้อเท็จจริงที่เรา จะสร้างให้มันเกิดให้มีขึ้นในจิตเรา ลูกพยายามอย่ามองไปที่ความเจ็บ พยายามตัดสินใจให้เด็ดขาด ให้มันอยู่ยังไงให้มันอยู่อย่างนั้น ขาอยู่ยังไงให้อยู่อย่างนั้นมืออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น เรามีหน้าที่ รู้อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างเดียว ทุกคน หายใจเข้าสุดลมหายใจเข้าให้นึกพุทธ หายใจออกสุดลมหายใจออกให้นึกโธแล้วนับหนึ่ง หายใจเข้าเมื่อสุดลมหายใจเข้าให้นึกพุทธ หายใจออกเมื่อสุดลมหายใจออกให้นึกโธนับสอง นับครบ32ครั้ง แล้วก็ลืมตา หลวงพ่อจะพาเปลี่ยนอิริยาบถ ไปเดินจงกรมข้างนอก ที่ถนน แล้วก็จะได้แผ่เมตตาให้กับ เจ้ากรรมนายเวรที่นั่น ช่วงนี้ตั้งสตินับให้ครบนับให้ดี เมื่อนับครบ32ครั้งแล้ว ให้ลืมตา ลืมตาแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถ เราก็แผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตาตาม นั่งอยู่กับที่ก่อน คุณเล็กสุมนามาหาหลวงพ่อก่อน โยมอย่าเพิ่งลุกนะนั่งอยู่กับที่ก่อน เนื่องจากโยม หลายคนมีเคราะห์ไม่ค่อยดี ให้นั่งที่เดิมแล้วให้ลูกเขียน ยกตัวอย่างแถวหนึ่งเนี่ยมีคุณโอ๊ตคุณโจคุณบ๊อบ ทางขวามือหลวงพ่อแถวซ้ายก็มีคุณเลงคุณอภรกับคุณคิงอย่างนี้ไปจนถึงสุดท้าย
เจ้าค่ะ
แล้วหลวงพ่อจะได้รู้คนนั้นคือใครและหลวงพ่อจะได้สวดให้จริงจังเลย เอาตามนั้นแล้วทำยังไงถึงจะนับได้ตอนนี้
เดี๋ยวลูกเอากระดาษมาแล้วเดี๋ยวให้เขาเขียนต่อไปเลยค่ะ
เอาไปเอากระดาษให้เขียนเลย เกือบลงตัวแล้วเหลือนิดเดียวแล้วจิตมันยังนั่นอยู่ อันนี้นั่งดีมากนั่งนิ่งมากเลยโยมอภร โยมกำหนด ยุบหนอพองหนอหรือ กำหนดเลยแบบนั้นแหละ เมื่อจิตมันนิ่งสมาธิแล้วมันก็หายไปเอง ปวดก็เป็นเรื่องธรรมดาต่อไปมันจะปวดจนตาย เพราะฉะนั้นสู้เลย ลูกพยายามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่นี้เป็นต้นไปให้นั่งอยู่ที่เดิม หลวงพ่อจะได้รู้ตรงนั้นคือใคร และหลวงพ่อจะเพ่งไปตรงนั้น หรือคนไหนอยากให้เคราะห์หรือว่าอยากให้วิบากกรรมอยู่บ้างหรือว่าหรือจะให้มันหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆโอเค คุณเกมอีหลับไหม มาหาหลวงปู่ก่อนแล้วมา ตรงนี้แหละ เอากราบหลวงปู่เลยกราบหลวงปู่หนึ่ง สอง สามเอาประนมมือดีๆลูกนั่งง่วงไหม ไม่ง่วง ฟุ้งซ่านไหม ไม่ เจ็บไหม ไม่เจ็บ หลวงปู่ก็อายแทนหนูนะ เพราะมีผู้ใหญ่หลายคนนั่งก็ขี้ง่วงเหลือเกิน แล้วก็เจ็บเหลือเกิน แล้วก็ แต่ทำไมหนูถึงไม่ง่วงบอกหลวงปู่สิ